ลิซ่ามาเหนือค่ะ คราวนี้ค่ะลอยมาเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ยยากจะเดาจริงๆค่ะ อย่างที่ วาย จี เขามาขิงเอาไว้เลยนะคะ ว่าคราวนี้ค่ะ คุณจะได้เห็นลิซ่านะคะ ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ลิซ่าที่เหนือกว่าลิซ่านะคะ คงจะเป็นอย่างนี้สินะ ลอยมาเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เรียกว่าดึงดูดทุกสายตามากๆค่ะ ใส่ความเป็นตัวเองแบบสุดๆนะคะ เผยให้เห็นนะคะ เสน่ห์อันล้นเหลือของเธอค่ะ คาริสมานั้นมาเต็มค่ะ สีหน้าก็เย้ายวนใจมากๆนะคะ โดยเฉพาะท่าโพสขาของเธอค่ะ ก็อย่างแจ่มนะคะ เลิศมากๆค่ะ ยิ่งกว่านางแบบมาเองซะอีกนะคะเนี่ย คราวนี้ค่ะ มาในลุคสาวผมยาวสีดำนะคะ แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งหน้าม้าอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอค่ะ บวกกับเสื้อหนังนะคะ สุดเท่นะคะ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ โดยทางสตาฟของ วาย จี นะคะ ก็บอกกับเรานะคะว่าให้เตรียมตัวนะคะ ดูไลฟ์ค่ะ ในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ เวลา สิบสอง พี เอ็ม นะคะ ที่เกาหลีค่ะ นั่นก็คือ สิบ โมงเช้าเวลาไทยนั่นเองนะคะ คุณจะได้พบกับการสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าด้วยค่ะ ให้เรานะคะนับถอยหลังเอาไว้ได้เลยค่ะ โอ้ยงานนี้ค่ะต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ ชอบมากๆค่ะ วาย จี ค่ะ มีการมาปล่อยลุคใหม่ๆของน้องลิซ่านะ ในทุกค่ำคืนเลยค่ะ พอสี่ทุ่มเป๊ะนะคะ ก็มีการส่งนะคะ ลุคใหม่ของน้องลิซ่าเอามาให้ดูค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ดูแล้วหรือยัง ดูแล้วแล้วรู้สึกยังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ที่ทางสตาฟ วาย จี นะคะ ออกมาอัปเดตข่าวสารกับเรานะคะ ว่าให้รอดูนะคะ การสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า